กินข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วขับถ่ายบ่อย แถมยังมีข้าวออกมาเป็นเม็ดเลยแบบนี้ มันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่า เภสัชเฌอเอมบอกเลยนะคะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มันเป๋นข้าวตี้ว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีกากใยอาหารสูงมากเลยนะคะ ท่านใดตี้ว่ากิ๋นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วฮู้สึกว่าขับถ่ายบ่อยจ๋นเถิงแบบ เอ๊ะ ท้องเสีย ก็บอกเลยนะคะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เขาจะเข้าไปเยียะหื้อมีกากใยในลำไส้ของคุณนักเนาะ มันก็เลยฮู้สึกว่าขับถ่ายดีค่ะทุกคน แต่ว่าบ่ได้เถิงกับท้องเสียนะคะ ส่วนใผท้องเสียแล้วมีเม็ดข้าวออกมาเป๋นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะ อาจจะต้องเคี่ยวอาหารหื้อละเอียด แล้วก็ต้องควบคุมนะคะว่าอาหารก๋านกิ๋นของคุณเนี่ยค่ะ เสี่ยงต่อก๋านติดเชื้อโรค หรือว่าเป๋นอาหารเป๋นพิษก่อนะเจ้า ฉะนั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่จะใดก็มีประโยชน์ โดยเฉพาะท่านใดตี้มีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ เขาจะเข้าไปจ้วยชะลอก๋านดูดซึมแป้งไขมันได้นะคะ และจ้วยในก๋านคุมน้ำหนักได้แหมตวยนะคะทุกคน ใครชอบกิ๋นข้าวไรซ์เบอร์รี่ พิมพ์บอกเภสัชเฌอเอมใต้โพสต์นี้หน่อยค่ะ